ทุกคนเห็นรูปใหม่หนูแล้วใช่ไหมคะ มันเป็นทรงผมเพิ่มส่วนสูงของหนูเองค่ะ จาก 162 นะคะ ก็กลายเป็นประมาณ 189 ทีมหัวสูงนะคะ เพิ่มส่วนสูงแบบเบาๆนะคะ คือตอนแรกอะเขามัดแค่นี้ใช่ไหมหนูบอกพี่คะแบบมันสามารถตีโป่งได้ไหมคะ <laughs> นั่นผมหรือคอนโดอ้าวโห คือแบบ คือมันเป็นสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของทุกคนใช่ไหมคะ ภูมิแพ้ขึ้นจมูก <coughs> ติดพี่เข่งมาแน่ๆเลยทุกคน <coughs> น่าจะติดพี่เข่งมานะคะ อย่างหนูเป็นน้อยสุดนะคะ แล้วก็จะต่อด้วยนีนี่ แล้วก็จะต่อด้วยพี่เข่งนะคะ ซึ่งเวลาเรานอนด้วยกันใช่ไหมคะ มันก็จะมีการแข่งกันขับเรือค่ะทุกคน ทุกคนในที่นี้ก็อาจจะไม่รู้ว่า เฮ้ย นอนนอนอยู่เราจะไปขับเรือกันได้ยังไงนะคะจุดนี้ หนูก็จะมาทำการเคลียร์ทุกปัญหานะคะ ว่าการขับเรือของพวกเราคืออะไร ก็คือภูมิแพ้เนี่ยมันจะเหมือนแบบว่าเชื่อมโยงกับโพรงจมูก เหมือนแบบว่ามันมีน้ำมูกอะไรแบบนี้ค่ะ มันทำให้หายใจไม่ออก ซึ่งหนูเนี่ยเป็นน้อยสุดค่ะ เรียกว่าเลเวลประมาณ 1-5 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าดีนี่จะเป็นประมาณ 25-30 นะคะ ส่วนพี่เข่งนะคะให้ 99.99 เลยนะคะจุดนี้เป็นหนักมากนะคะ ซึ่งตอนนั้นเราอยู่ญี่ปุ่นนะคะ เรานอนด้วยกัน รู้สึกว่าเฮ้ยตอนเช้าเนี่ยที่ญี่ปุ่นเขามีการขับเรือหางยาวแข่งกันด้วยหรอนะคะ ซึ่งได้คลี่คลายปมแล้วว่าก็ไม่มีนะคะ เพราะเต็มไปด้วยหิมะก็ไม่รู้ว่าจะลอยน้ำยังไงนะคะจุดนี้หนูเนี่ยก็นอนใช่ไหมคะ นอนอยู่หลับตา พอเริ่มตื่นไล่ๆกันนะคะ ทุกคนก็จะทำการสูดนะคะ ซึ่งนะคะทุกคนเวลาสูดเนี่ยทุกคนต้องนึกถึงภาพเรือหางยาวนะคะ มันเป็นแบบเสียงที่แบบโอ้โหแบบใครได้ยินก็ต้องตื่นนะคะจุดนี้คือนอนต่อไม่ได้แล้วนะคะ ซึ่งการที่เราเนี่ยเป็นภูมิแพ้ระยะน้อยเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันบัฟเพื่อนไม่ได้อะเวลาเราสูดรู้สึกเหมือนเฮ้ยเราเป็นเรือหางสั้นนะแต่ว่าเพื่อนๆเป็นเรือหางยาวทุกคนเข้าใจปะซึ่งพี่เข่งเนี่ยยาวประมาณ180 เมตรได้ทุกคนคือแบบคือที่เดียวคือถึงฝั่งเลยนะทุกคนอยากนั่งเรือข้ามไปอยุธยาเลยนะคะจุดนี้จีจี้รู้จักคำว่า dead air ไหมหนูบอกตรงนี้เลยว่านะคะหนูไม่เคยสัมผัสคำว่า dead air เลยนะคะจุดนี้ คนอะไรพูดอะไรขนาดนั้นทุกคนพูดไปเรื่อยนะมีคนเคยถามหนูว่าพักไหนล่ะคะ พักนี้ไม่ค่อยมีตังกินข้าวเลยพักนี้ซับจางพักนี้พูดเยอะอันนี้เหน็บแนมหนูหรือเปล่าคะพักนี้ไม่ค่อยได้นอนใครคะใครพูด <laughs> พักนี้น่ารักขึ้นนะเนี่ย พักนี้แจ้มอ้วนอ้าวทุกคนยังไงสิพักนี้หนูชอบมากค่ะพักขมน่ารักจังเลยพักนี้นวดเยอะทุกคนเล่นหนูละพักนี้จี้ไม่อาบน้ำอุ๊ยเฮ้ยรู้สึกว่ามันคล้ายๆชื่อเราปะแต่ว่าหนูว่าไม่ใช่หรอกอาจจะเป็นจี้อื่นนะคะทุกคนพักเธอเล่า เสาไปทำไม อย่ามัวอะไรเฮ้ยร้องเพลงดีกว่านะคะมาค่ะเพียงแค่ฉันก็ไม่รู้ ฉันไป บนท้องฟ้าหยดน้ำค้างตกกระทบในตาฉันฉันรู้ เท่าไร และสุดท้ายเช้าก็ไม่สดใสนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ หรือว่าจะให้ร้องอีกทีนะคะ อาจจะเป็นแรปที่ไม่เหมือนเดิมเพราะว่าหนูคิดใหม่ค่ะถ้าบอกหนูดำน้ำค่ะ ทุกคนมันเป็นเทคนิคค่ะ มันเป็น performance เฮ้ยทุกคนคือแบบว่าเขาจะพิมพ์ว่าแบบกำลังตกใช่ไหมถึงแบบโดนหนูตกใช่ไหมเขาพิมพ์ว่ากำลังตดคือเขาแบบพิมพ์ผิดหรือว่าอะไร <laughs> หรือว่าตั้งใจหรือเปล่าคะกำลังตดเหรอคะทุกคนรู้ไหมหนูนับถือการวิ้งของใครมากที่สุดในวงใช่ไหมหนูนับถือการวิ้งของมิวนิกมากคือถ้าทุกคนเนี่ยติดตามหนูใช่ไหมคะก็จะรู้ว่าจี้เป็นคนที่แบบอย่าเรียกว่าวิ้งเลยเรียกว่าหยีตาดีกว่านะคะเวลาหนูวิ้งใช่หนูก็จะแบบอย่างเงี้ยแล้วคือแบบตาอีกข้างนึงอ่ะมันก็แบบเป็นอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบมันจะลืมมันก็ไม่ลืมมันจะหลับมันก็ไม่หลับทุกคนเข้าใจปะซึ่งมิวนิกทุกคนเวลาแต่งหน้าแบบเนี่ยสมมติใช้แป้งอันเนี้ยใช่ไหมทุกคนใช้แป้งแบบทาตาอุ้ยแป้งใหญ่มากนะคะจุดนี้เฮ้ยทุกคนแมนนี่หนูสะดุ้งเลยนะทุกคนมีใครบอกแป้งขัดห้องน้ำทุกคนมันเล็กกว่าแป้งขัดห้องน้ำประมาณ10 เท่าได้ก็คือใช้แป้งตาตาอย่างเงี้ยคือข้างเนี้ยปิดใช่ไหมทุกคนมันปิดอย่างนี้เลยมันปิดแบบสนิทอย่างเงี้ยแล้วอีกข้างนึงก็คือลืมแบบตาโตแล้วมิวนิกก็ทำแบบเนี้ยอย่างเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยมันแบบ amazing คือทุกคนต้องเห็นมันเป็นการปิดตาที่แบบอย่างเงี้ยซึ่งที่ทำไม่ได้ทุกคนหนูบอกไว้ตรงนี้เลยว่าถ้าใครอยากให้หนูวิ้งอ่ะเฮ้ยจี้วิ้งหน่อยแบบส่งหัวใจแล้ววิ้งหน่อยอะไรเงี้ยหนูบอกเลยว่าหนูทำได้แค่นี้ทุกคนดูนะคะ น่ารักสุดๆใจผมเต้นแรงไม่หยุดแค่เดินผ่านมาผมต้องจนตาจะหลุด ยิ้มหวานเหลือเกินเล่นซับผมเขินจับมุด ผมนึกว่านางฟ้ามาอยู่บนโลกมนุษย์ และถ้าหากว่าคุณไม่มีใครจำไว้เรามาคุยกันไหมกล้าลองไหมเพราะเมื่อคุณจ้องตาแล้วไม่ว่าตอนไหนคุณก็ดูจะจ้ายิ่งกว่าแสงความรักอ่ะมีอะไรจะหามาให้เลย if you want คุยกันไหมแล้วเราค่อยคบเมื่อตอนคุณพร้อมผมอยู่คนเดียวมากันนัดหลายปีแต่ถ้ามีคนมาอยู่ด้วยกันก็ดี